สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขุสุคนค่ะ หลังเลขออกก็ว่าเมืองอาการของคนหลังเลขออก เฮ้สวัสดีคุณพิการชัยวิไลศิลป์ค่ะ ไปใส่มาใส่นอ
ใช้ก็ได้ตัวใหญ่แล้ว
เอาพี่ฟังได้ก่อน13ก็18 813
ไปกินขี่น้ำหมา13 18ว่าไปได้ดอก
446
446นี่จี
เอาเข้าไปเมืองคนถือเลขปะปาดคือหมาเถอะวะโอ้คือหมานเถอะวะ
ยองก็ใส่กี่
เออน้อมใส่สีตมปาดหมานคักหมานเนี่ยมันเก็บป้วงถือเลข
เจ็บพวงถือเล
เก็บป้วงถือเลขป้วงถือเลขเก็บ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 ป้วงถือเลข
เจ็บพวงถือ
ถือเลข
ยางไปมันมีเพลง
เก็บป้วงถือเลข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 
ถือจักบาท
ปาดถูกปาดว่าถือเลขมันได้เลขมากคือว่าบอกหมู่เอา
บอกดังบ่ได้เด้
อืม
อันนี้เขาอยู่สืบบ่ทันหมาส่งให้นี่
โอ้ยขอยคือถืออะไร
อันนี้ซื้อบ่ได้นี่
เออ
อันนี้ของเจ้าของซื้อมัน
หลอยคุณหลอย
ปิด
โอ้
หมาสีแม่
แหม่เป็นตัวกูคักเนาะ
ชื่อ56
โอ้56ออกยัง57
ว่าบ่ฮอดแหมบุญบ่ฮอดแหมกูว่าอยู่กูสังทองฮอด57เด้
ของข่อยลอตเตอรี่เลขหน้า664แต่อีมันขานั่น446
446
ของข่อยมันมี446ใบหนึ่งมาข่อยฟ้อนมาสั่นห้องจะว่าขี่แตกหาแดกดากเว้ย
6336 6446 6556ก็ส่งไปเลยเอ๊ะกูก็บอกฮอด6อัน57 756
อ่ะปิดเนี่ยเปียงเลขอันนี้ยังก่อนอันเมียป้าดมาสูนนักแท้ดกแมมต้นบักทั่วหลินมันก็น่า
โลกไงโลกไงโลกไงคือหยังนี่
น้ำกินเฮียนเพียนกำนั้น
ป้าดมากได้ลูกไผ่หูจักความจะเฮ็ด
กูบ่เฮ็ดกับบ่ลงมา
แม่นบ่
แต่กูมาแต่อันช่วงนั้นกูมาใส่กำ12บุ
อัน เอามาเฮ็ดคือแลนวาวแท้เฮ้ยป่วงชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะจ๊ะมื้อนี้เฮามาติดตาม
ยิ่ง56ยิ่งกว่าละคร
เฮามื้อนี้เฮามาติดตามดาราดังไง
ที่หลายฟังเด้อลอย
ลาลอยไปทั้งตัวตน
ว้
ว้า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 
ขางัวกิน
งัวงัว
อีงัวเอ้ย
เอ้ เอาคือเฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นจังบ่เฮ้ย
เฮ็ด อันนี้ใครนี่ น้องมาหา น้องมาเล่นด้วยเหรอ
น้องมาเล่นด้วย
เอ้า จริงเหรอ
จริง
ชื่ออะไรอ่ะ
เออ นี่
มากับปุ๊กลุกเหรอ มากับปุ๊กลุกเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นอนกับปุ๊กลุก เออ พักกับปุ๊กลุกเหรอ
เฮ้ย ถามหยังเด่น พี่น้องเฮาตัว เอา
เอา
บ่เอา
ไปแม่ ไปเฮ็ดซอยเขา
ทำเป็นอยู่เหรอ
เอา เขาก็เด็กเลี้ยงควายกันเนาะ
มาหา มานี่ มานี่ ก็อยู่หันละสัน
ไก่ไม่ตรงแล้ว
เลขพวกออกบ่ได้กินวะ โอ้ กูมาเมื่อยแท้ เลขงวดนี้บ่ต่ำบ่สูงเด้อ ต่ำต่ำที่มึงออกลูกถึงไปใหม่
เออ เขาจะแตกยังบุ การใช่นี่ไหม
<laughs> เป็นไดอ้ายเฮา กินหยังมื้อแลง
กินมาม่าตัวอยู่ห้องนี่
<laughs> กับยืนมาอยู่ ถึงกับเมื่อเสาอันห้างบักทั่ว พี่น้องเอ้ย น่าสงสาร
ลกบักทั่วเล่นมา
ตาฮะ เฮามาเล่นบักดกบักทั่ว
อันบ่ถืกเลขก็ลกบักทั่วเล่นได้เด้อ
<laughs> เฮามาเล่นบักดกบักทั่วเล่นแล้ว
เอา 30,000 แล้วลกกินเลย
โอ้ย ลงทุน 600 นี่มา 30,000 หยัง
ตะไคร้กับ 900 แล้วซื้อ เอามันได้แล้วตะไคร้เนี่ยไปเด้อ
จะเป็นมันเกินบ้านเกินเมือง เอาเฮ็ดลาเฮาซอยกัน ซอยแม่ใหญ่
เบิ่งไปไล่มาตลาดคุณไม่เฮ็ดรัดหน้ารัดหลังมันก็บ่ครึ่ง
อย่าด่าลูกไผ่
ตัวเนาะ
อย่าด่าลูกไผ่ พุ่นน่ะเสาพุ่นล้มแล้ว เอา
ไม่ มันต้องสอดตรงนี้ด้วยไง
เออ เออ เอา เฮ็ดไป เออ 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 นั่น
สิพาเฮ็ดเบิ่งกูก่อนจะเข้าบ่าย
บัดนี้อันห้างมันจังขึ้นไปจังหนัก บัดนี้จังขาดปดบัดนี้
เขาสิจองเสียบตัวนี้อยู่
เว้ย เสียดายเน็ตเว้ย เสียดายตะข่าย ลักบักทั่วพี่น้อง ฮะ ว่าหยังเกาะ <laughs> จามจังไหนจังว่า 53
สิมา 53 53 นี่มัน 57
เฮ้ย อย่าฝ่าเมีย หาเจ็ดอักตายผู้ใดในห้องเฮ็ดจังได อยู่นำหมู่นำพวกนี่เปียง ใจเย็นๆ พี่ งวดหน้าเอาไหม
งวดหน้ามันก็แม่นอยู่ แต่ว่าสิหาเงินใช้จ่ายเขานี่
งวดนี้ยังไม่หาย เลขว่าสั่นมาแต่ไสดังมัด
ซื้อมัด
ซื้อมัด
จักส่งมาหาสแต็กยัง
จักอันบ่อันก็ใจ
เต็งเลยเด้อแม่
เอ้ย กูมาเมื่อยแท้ เว้าแม่ม 3 เดือนเศร้าบ่บูน เว้าเรื่องนี่ พี่อย่าไปนั่ง พี่อย่าไปนั่งเคลียร์โทรศัพท์เล่นพี่ พี่จ๋า ใจเย็นๆ พี่ หนูเป็นกำลังใจให้เด้อพี่เด้อ พี่จ๋า พี่ขา หนูเป็นกำลังใจให้เด้อ
ขอดูได้ปุ๊กลุก
สู้ๆ นิ้วมือนิ้วแขนกันเลี้ยงมามั่งมีดอก
กันนี่แหละจะไปขายคาเลข
<laughs> ลอตเตอรี่ยังไว้ก่อน
30ไป40ใบ บ่ถือจักใบแมวเอ้ย
หาหยังก่อน
หน้าแดกดากมันนี่ โหลดคลิปแล้วพี่น้องนี่ลงคลิปแล้ว
ลงแล้วติ
ลง
ฝากติดตามเมืองคลิปให้ในเด้ออย่าลงอย่าขามโฆษณาเด้อติ
พอได้เงินครับ
บ่ว่าเพิ่นสิว่าเฮามันบ่แม่นอันนั้นเฮาก็คือส่วนว่า
พอได้ค่าน้ำค่าไฟ
เพราะได้รุ่นไรหยัง
พอเป็นกำลังใจให้กัน
แม่นเฮาก็บ่ได้ซื้อหลายปานนั้นดอกคือที่ก็เว้า
แมน
พี่น้องอย่ามาทั่วลงข่อยเด้อคันผู้ใดทั่วลงข่อยหรือ
คอยให้
ทั่ วใดมาลงข่อยข่อยลงขึ้นนะคะคันลงบ่สุดอย่ามาลงนำเนาะ นะจ๊ะ อันนี้เฮาเป็นมวนๆกันเฮาก็เว้าหยอกม่วนโนเฮซ่ากันไป
บอกน้อผมว่าไผสิเป็นบ่าสื่อร้ายปานนั้นเลย
เอาบักเขียแล้วออกหน่วยแล้วต้นน่ะบักเขียเขียนั่น
นี่ลอตเตอรี่ของซื้อซ้ำนี่นี่
พอได้รุ่น
พอได้รุ่นนี่
6 ใบ 4ใบ
4 ใบ
นะคะ
ถือแต่ 13พี่น้อง 31
ของข่อยก็ซื้อลอตเตอรี่4ใบคือกัน
เฮียออกมาปกนี่
เหี่ยวออกมาปึกหนึ่งโลนใส่โปรตีนมันเล็บออก เฮ้ยมาขยันขันแข็งแต่ว่าลูกไผ่มีปวงไหม
หาอีกในจักสองคนลูกไผ่กับลูกเคยนี่
ฮันนี่ พุ่นเดี๋ยวพุ่นเสียได้ไล่พุ่นอยู่กลางทงพุ่น ปวงมึงเนี่ยยาย ยายเจ้ากับเมืองเนี่ยเขาเฮ็ดอยู่นั่นน่ะ เมืองเนี่ยแม่เดี๋ยวก็สิว่าบ่ได้เวียกได้งาน บรรลุมันบ่มาอีกเด้ <laughs> มันบ่มาแล้วเตี้ย ปวน
เฮ้ยอ้วนโอ้ย
กันใช่ เอาบักได้มากเอิ้นเขาอ้วนเบิดสุบัน
แต่ว่าบัก
หาเขามาห้อมกันห้าเอิ้นอ้วนเบิด
<laughs> มาห้องกันอยู่ใส่
บักมาอาทิตย์ก่อนนี่ก็อ้วนนึกกันได้ อ้วนนะ แต่ว่าหุ่นประมาณไม่เสียบลูกชิ้น
เอิ้นอ้วนยามใดมีพวงหวกบับบับอยู่ สิกินหยัง มาเมื่อยแท้
เศร้าเด้อพวกลูกเศร้าเศร้า
ฮะ
เศร้าเศร้าเศร้า
จะมาบอกก่อนยังบอกเจ้า
บอกเศร้านี่แม่
เออ
เศร้าเศร้า
เจ๊เฮ้อมาหาโปรตีนโปรตีน
ทุบแม่มันหรอ
บ่แม่นเงินผูกแขนมาปุ่มใส่เลขเบิด
เอาพี่น้องเว้านัวหัวมวนนะพี่น้องเด้ออย่าสว่ากันนะครับผู้ใดก็ซื้อเพราะได้รุ่นในยังไปบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะสำหรับลอตเตอรี่แมวสมอสุยอีหลีแมวสมอ446มันออกเลขหน้า644โอ้ยข่อยละดีใจบักสันเขาเจ้าอ่านผิดนะครับปุ๊กลุกซื้อลอตเตอรี่4ใบ เสียดายบักคักบักเนียนะคะ เอามาเมืองทางพี่มาหาเห็ดอีหยังเนาะเนาะ เฮลเฮลเฮล
พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ระวังเสียเวลา
ทำเป็นอยู่เหรอ
ทำเป็น
ศูนย์ให้เลขก็เลยนั่งซับไม้เล่นนี่แหละพี่น้อง
เอาแนวห้องเนี่ย
ก็ขาดแล้ว
คานแล้ว
เมื่อเทียงกับพี่น้อง
เมื่อเที่ยงแล้วคานแล้ว
แต่ว่าคอยบ่ได้ซื้อจักบาทดอกงวดเนี่ย รุ่นน้ำไม่กันใช่ปะ
รุ่นน้ำไอการใช่ไปกันรุ่นคือกัน
เนียน
อันนี้เฮ็ดลักเนาะเฮ็ดลักไปใส่ตะไคร่
เนียน
นะคะนี่เฮาทีมงานเฮาทีมงานทงหน้า
ทีมงานคุณภาพดิ
ทีมงานจินตลาคุมธงค่ะพี่น้อง อันนี้ทีมงานจินตลาคุมธงอยู่ธงเฮาเฮ็ดอีหยัง เฮาก็สิพยายามถ่ายการเคลื่อนไหวให้พี่น้องในเมืองกันอยู่ทงอยู่ทานะคะทีมงานจินตลาคุมทง เจ๊นำโดยเจ๊ป่วงตีนเปิม คนขนคน ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร นะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่เรามาชมสวนหรือ
ไม่ใช่
เรา
คลิปนี้เป็นคลิปที่เราเสียใจที่สุด
เป็นคลิปที่เรามาให้กำลังใจ
เพราะว่า
ยายไล
หวยกิน
หวยให้กิน
แต่ว่าลงคลิปอีกแล้วนะครับ
โอ้โห
ทำงานเหมือนเดิมครับ
ทำงานเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เฮ้าน้ำมึงแล้วก็อย่าขามโฆษณาด้วยพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ปุ๊กลุก ลำเพลิน Official นำมือแรงเดี๋ยวสิพาพี่น้องไต่กบไต่เขียด
คือน่าจะเรียก900
ไต่กบไต่เขียดมาเฮ้ามือแรง
เดือนไงก็เลยนี่มาไต่เอาอย่างมัน
เดียน งะยังก็เดียนไงแกง
เดือนไงแจ้งแย่งเฮาปากกระเดิดเปิดผู้บ้าบ้านนี้บอส กะเทย จะละนางเบิดเย้ยคอยผู้บ้ามาหา บ่มีหมามามองตัวเดียวบ่มีได้
เลี้ยวไปเลี้ยวมา นะครับพี่น้อง
แม่มึงเอ้ย
อ้าว
เลือดไปหาเบิ่งใช้ก็มีแต่คนถึกเลย เลือดไปใช้ก็มีแต่คนถึกเลข
เศร้า เศร้า
อันเถือก ก้อนน่ะจังหวัดก่อเลี้ยงกันไหม กันใช่
หมดแล้วหมดแล้วอย่าว่า
เศร้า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  เศร้า ตอนนี้เจ๊ป่วงกับกานชัยกำลังกักตัวนะคะไม่ได้เป็นโควิดนะคะกักตัวถึงวันที่28ค่ะวันที่1ซื้อใหม่
กักตัวหนีเจ้ามือเล็ก
กักตัว
เมื่อก็เด้อเมื่อก็เด้อ
ไปโชคดีตั้งใจ
กันไหม
ขับรถระมัดระวังเด้อ
ที่คิดน้ำมันไง
เด้ออย่ากินน้ำมันหักหลาย ใจเย็นๆ
เสียแล้วเสียไป
เสียแล้วเสียไปหาใหม่ดีกว่าสู้ๆนะพี่นะ บ๊ายบาย <laughs> กักตัวจากวันนี้ถึง28นะพี่
ไม่27เขาก็ทักแล้ว จ่ายอันเก่า
<laughs> อันเก่างวดเมื่อกี้ก็ยังไม่หายอันใหม่ก็มาซ้ำเติม โอ้ยห้าแดก
ห้าแดกดัก
<laughs> ยายไล่ห้า
แดกดัก
<laughs> ยายไล่ห้าแดก <laughs> เมื่อแรกขันมาไหวกอกว่าพี่นะพี่
เดี๋ยวจังว่ากัน
มากินของแรงพี่ตัวข่อยสิต้มไก่อีกอยู่ ต้มไก่ใส่
ผูกแขนบ่ผูกแขนบ่
ผูกแขนผาย
จักแล้ว
บ่มีดอกสิมาผูกยังไว้แท้ ขันมาผูกกับน้องบอมโอ้นะ
ยัง
เอาทีมงาน
ยังสอบคุณนะ
จิตรลักษณ์คุมธงให้กำลังใจทุกคนเด้อทีมงานนี่กิน <laughs> ทีมงานจิตรลักษณ์คุมธงนะคะ
ฆ่าแบบไม่เมียฆ่าแบบไม่เมียไม่เรียกว่าถือไหม
<laughs> เอาสิแม่สู้ๆเด้อ
อีอ้วน
อ่ะสู้ๆนะแม่เด้อ งวดหน้าเอาไหมนะแม่ เสียงขาดขึ้นมาเสียงยางรถหัวแต่
เบิดหลาย
เอาแม่มานี่ย่ำงานนี่มันขึ้นมันสิบ่ลงติ
มันสิมีตัวนี้มันดึงไปอยู่ดึงไปนู่นเสีย
จะเฮ็ดอีหยังบุ ตานี่ตินี่แฟนใหม่แม่อบต.ปวงค่ะ
ลงทุนบ่ได้เบิดน้ำมันกลัวนะครับเบิดน้ำมัน
มันนั่นตะไคร้
เจ็บมันดิปิว
เออผัวกับเมียซอยกันจนแล้ว
ทับมันในปิ้งยังก่อน
สถาบัน
กูเราเฮ็ดน้ำยากเว้ย
เจไล
สถาปนิก
ไปแล้ว เออ ไปไป อ่ะสำหรับคลิปนี้ <laughs> บ๊ายบาย มากินข้าวแลงเด้อ เออ
ดีแต่มันบ่ขานหา
อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากเอาไว้สำหรับก่อนเด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official นำเด้อค่ะเด้อกับปวงตีนเฟิร์มลำเพลิน Official
บ่ค่อยเฮ็ด
บ่เฮ็ดดอกคลิปเฮ็ดแชร์ไว้หั่นละนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แฮ่